ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยไว้ใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยไว้ใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่มีรักแต่ถ้าเธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยไว้ใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่มีรักแต่ถ้าเธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที
มันเล่าด้วยภาพมากกว่าไม่ได้เป็นเรื่องราวว่าผู้ชาย คนหนึ่งที่แบบว่าแอบชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราก็มีผ่านกันมีเห็นกัน มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ flirt อะ flirt ภาษาไทยว่าอะไรยั่วยวนมันไม่ใช่อ่อย
อ่อย
มันไม่มีคำที่ดีนะ ฮะ เรื่องราวจริงๆ MV นี้จะเน้นผมว่าภาพมากกว่าให้สื่อครับถึงความรู้สึกว่าคือเนื้อหาของเพลงเนี่ยเพื่อนกันทุกทีเนี่ยคือ ไม่ว่าเราจะพยายามจีบผู้หญิงคนนี้ขนาดไหนเขาก็ยังมองเราเป็นเพื่อนตลอดหรือเขายังบอกคนว่าเราเป็นเพื่อนตลอดยังไม่ชัดเจนสักทีมันก็จะมีภาพที่สื่อว่าแบบมองกันอาจจะมี moment ที่ มีชอบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบ คลาดกันไปคลาดกันมาหรือแบบประมาณ flirt กันอะไรเงี้ยฮะแต่ ว่ายังไม่ได้ลงเอยอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ย มีโทรศัพท์หล่นแล้วก็ ก้มเก็บซีนเหมือนแบบละครอะไรอย่างเงี้ยฮะมองหน้ากันแล้วก็แบบเขินกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องถามมุยว่าจริงๆเริ่มมาร้องกับผมได้ยังไงตรงนั้นนะฮะแล้วก็
ขอโทษครับหลับตาอยู่ ไม่ใช่ครับ ก็ตู่ชวนมาร่วมงานกันครับก็ อยากทำงานด้วยกันมานานแล้วครับแล้วก็ไม่มีโอกาสสักทีพอเขาชวนก็โอเคเลยครับแล้วก็ ตั้งใจเขียนเต็มที่ครับมันมีแค่ท่อนไม่เยอะครับนิดเดียวแต่ก็คิดว่าเอ้ยมันนิดเดียวนี่แหละก็ต้องเขียนเต็มที่อะไรเงี้ยก็นั่งทำที่บ้านตู่เนี่ยครับ
ครับผม ครับก็จริงๆ part ของอุ๋ยในเรื่องก็จะเหมือน part ที่เขาร้องในเพลงครับก็คือเขาจะแรปเหมือนว่าเป็นเพื่อนเราที่คอยแนะนำว่าใจเย็นๆเดี๋ยวไปเร่งไปรัดเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยแล้วจะเป็น part ที่เขามานั่งกวนๆมาสอนเรา
สบายครับดีครับก็เขาเก่งอยู่แล้วครับเขาคล่องอยู่แล้วก็เขาทำได้ทุกอย่างครับดนตรีเขาทำเองเนื้อเขาเขียนเองครับทำเองที่บ้านหมดเลยครับ ก็สบายเลยครับ
<laughs> ครับผม
พูดถึงนางเอกนะคะ
ค่ะออยก็ทำงานกับพี่ตู่ครั้งแรกเหมือนกันก็พี่ตู่เก่งมากแบบพี่ตู่น่าจะไปเป็นนักแสดงด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> พี่ตู่เก่งมากขนาดพี่ตู่แบบว่าไม่สบายพี่ตู่แบบสู้ตายมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็เรื่องแรกครับที่เล่นด้วยกันก็ต้องขอบคุณพี่ภูมิกับที่เป็นคนชวน น้องออยมาเล่นครับผม
MV นี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่
MV นี้ถ้าถ่ายเสร็จวันนี้เห็นเขาบอกว่าน่าจะอีกสักตัดสักอาทิตย์หนึ่งเองครับไม่ได้นานเท่าไหร่ครับก็จะน่าจะได้ดูแล้วครับ
เพลงนี้สไตล์ดนตรีเหมือนแบบจากเพลงเก่าๆของพี่ตู่ป่ะคะ
มันก็จะไม่เหมือนทีเดียวคือเพลง นี้มันจะสนุกขึ้นครับคล้ายๆพูดทำไมอะไรเงี้ยจะมีเพลงที่มีจังหวะมากขึ้นจะต่างจากเพลงแต่ก่อนที่ผมทำที่มันค่อนข้างช้าแล้วก็แบบว่าเป็นเพลงอกหักอะไรเงี้ยอันนี้จะเนื้อหาจะค่อนข้างเบาหน่อย
อย่างนี้ถ้าเพลงต่อไปจะได้เห็นพี่ตู่เต้นเลยหรือเปล่า
คงไม่ถึงขนาดเป็นออกสเต็ปอะไรเงี้ยครับอาจจะแค่แบบโยกโยกอะไรเงี้ยแล้วแต่
วันนี้ก็ใช่ย่อยอยู่นะ
วันนี้ไม่อย่าไปเรียกว่าเต้นเลยครับ วันนี้เรียกว่า โยกให้ตรงจังหวะดีกว่า
ไปชุบตัวที่เกาหลีดีไหมครับไปเรียนเต้น
ได้ครับ เนอก็น่าสนใจอยู่แต่งตัวก็พอได้แล้วครับผมฝากเพลงนี้ด้วยครับเพื่อนกันทุกทีนะครับ featuring อุ๋ย Buddha Bless นะครับเพลงนี้สนุกมากแล้วเชื่อว่า MV จะต้องออกมาดีแน่ๆนะครับได้นางเอกสุดสวยอย่างน้องออยมิรานะครับผมแล้วก็ อุ๋ยนะครับมา featuring ครับก็ติดตามด้วยครับ
ไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจนเธอเปิดใจฉัน
ไม่ได้ชนผมสะดุดขาตัวเอง หมดแรง ท้อง
ไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหน จนเธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่านานสักเท่าไรอาจจะไม่ดีเพราะเธอ รักคนฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครแต่รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ สักที
กองทัพมันเดินด้วยปาก
ไม่ดีเพราะเธอ รักคนที่ฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครแต่รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ สักที
เมื่อกี้มันเหมือนล้มก็ล้มใส่น้อง สรุปหน้าฟาดกำแพง
ไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป
เสียการทรงตัวขอโทษครับ
สักที อย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป
เร็ว
โอเค ไปหนึ่ง
ไม่เหี้ย แต่ไม่ทำให้ทางลับนะ
โยโย่อีกเช่
ไปใช้เงาข้างในข้างหลัง ก็สวยนะอย่างเงี้ย ไปใช้เงาในกระจกใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเวลาตรงนี้
น้องยังไม่ได้ซื้อเพิ่งเห็นของพี่ตุ้ม แต่พี่มองเขาก็ซื้อมาด้วยไงเลยลองของพี่มองก็สวยดีเขาก็เลย
ที่มันแตกก็เป็นเรื่องของไฟเล็กแล้วไปขยาย
อันนี้ไม่
แล้วก็โต๊ะอยู่ข้างหน้ามือแตะด้วย
ต่อไปเลย ไม่ใช่เด็กอตกนะ เด็กสีลม
ไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว หากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่าน่าจะเท่าไร อาจจะไม่ดีเพราะแต่ถ้าเธอยอมรับคนที่ฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที ยิ่งนานเท่าไรยิ่งรัก แต่อยากให้เราเป็นมากกว่านี้ แต่พอจะทำเธอก็ไม่ต้องเธอไม่รักคุยทุกที ไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว
ยาวไปจบเพลงเลยค่ะ
กับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่าน่าจะเท่าไรอาจจะไม่ดีเพราะแต่เธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันไม่รู้สักที ใจเย็นๆอย่าไปเร่งไปรักเธออาจจะยังไม่พร้อมที่จะยอมผูกมัดเรื่องความรักมันต้องใช้เวลาตัดสินใจไม่ง่ายเมื่อซื้อของลดราคา take care ดูแลทำคะแนนต่อไปพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนสู้ต่อไปสักวันต้องเป็นของเราจะดีให้ตายให้เธอไม่ชู้ก็คงไม่เอาเพื่อนกันทุกที ดีเท่าไรก็ยังไม่เหมือนเธอ ทั้งปี มีอะไรก็ให้เพราะเธอเพราะเธอ เธอคนเดียวที่โดนใจเมื่อไร เมื่อไรเธอจะรู้ว่าไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอมีที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่าน่าจะเท่าไร อาจจะไม่ดีเพราะแต่ถ้าเธอยอมรับคนฉันไว้ฉันยอมเธอรักแต่เธอไม่รักกับใครอยากให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ สักที